สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เคลื่อนไหวแล้ว คณะกรรมการนิสิตนิเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แถลงการประณาม ปมนักข่าวถูกตำรวจคุกคาม กรณีเหตุการณ์ความรุนแรงของการชุมนุม บริเวณหน้าบ้านพักนายกรัฐมนตรี ในกรมทหารราบที่ 1 ถนนวิภาวดี คณะกรรมการนิสิตคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกแถลงการณ์เรื่องประณามการคุกคามสื่อมวลชนที่รายงานข่าวการชุมนุม โดยรัฐผ่านการใช้อำนาจอันมิชอบ หลังมีนักข่าวสถานีโทรทัศน์รายหนึ่ง ถูกกระสุนยางจากเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงใส่ จนทำให้สัญญาณภาพการออกอากาศถูกตัด โดยมีรายละเอียดดังนี้ โดยคณะกรรมการนิสิตคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีข้อเรียกร้องต่อรัฐ และองค์สื่อทุกแขนง ดังนี้ 1. ขอให้รัฐยุติการกระทำใดๆ ที่เป็นการคุกคามหรือบ่อนทำลาย สิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน 2. สื่อมวลชนต้องดำเนินการนำเสนอข้อมูลข่าวสารตามหลักจริยธรรมสื่อ คือการนำเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือตกอยู่ในอิทธิพลการแทรกแซงใดๆทางการเมือง กลุ่มทุน 3. ให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ และองค์กรกำกับจริยธรรมสื่อที่เกี่ยวข้อง กำกับดูแล ส่งเสริม และดำเนินการปฏิรูปสื่อ โดยปราศจากการครอบงำ 4. ในกรณีที่สื่อมวลชนไม่สามารถรายงานข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริงได้ ขอให้อาจารย์ นิสิต นักศึกษาด้านสื่อสารมวลชน แสดงพลังแห่งการสื่อสาร ส่งต่อข้อเท็จจริง และข่าวสารที่จำเป็นต่อประชาชน ด้วยตัวเอง เพื่อผดุงซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของอาชีพนักสื่อสารมวลชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ